ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ วันอาทิตย์ต่อเลยครับผม คู่ที่ 9 ลิเวอร์พูลเจอกับวูฟครับ ตอน 3 ทุ่มลิเวอร์พูลก็อย่างที่เรารู้กัน พี่ๆใจเย็นนะ แต่สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้นะครับ ตกรอบ FA ครับแพ้พลีมัธนะครับผม ตามด้วยเสมอกับเอฟเวอร์ตันไป 2 ประตูต่อ 2 นะครับ ใจเย็นนะ อย่าเพิ่งนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น รู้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  ข้างหลังลิเวอร์พูลครับพี่
อ๋อเหรออ๋ออืม
แกล้งน้องนิดหน่อย <laughs> นะครับผมอ่ะ ก็อย่างที่เรารู้กันครับว่าเป็นข่าวใหญ่โตอยู่พอสมควรนะครับสำหรับอาร์เนอร์ชล็อตนะครับผมโดนแบนไป 2 เกม จากการโดนใบแดงจากการไป shake hand กับไมเคิลโอลิเวอร์ครับพี่
อืม
พี่มองประเด็นนี้ยังไงครับเนี่ย
คือก็เหมือนตามข่าวอ่ะ
ครับ
อาจจะใช้ภาษาสุภาพก็เรียกว่าเขาเรียกว่าไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะดุดันไปหน่อยก้าวร้าวอะไรเงี้ยอืม
ครับ aggressive ไปหน่อย
เออเอออาจจะเขาเรียกว่าประพฤติตัวไม่เหมาะสมอะไรประมาณเนี้ยอืม
ไม่น่ารักในสายตาของโอลิเวอร์
ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็ทำตัวไม่น่ารัก อ่า
<laughs> สวยสวยนะเนี่ยถือว่าสวยไหมพี่
ประมาณนั้น คือประเด็นเนี่ยจะโดนแบน2นัดเนี่ย
ครับ
แต่ถ้ายื่นอุทธรณ์เนี่ย มันจะยาวนะ
อืม
คือผมจะเล่าให้ฟังว่าไอ้กรณีแบบเนี้ยนักบอลก็ประมาณนี้แหละคุณซือก็ไม่ต่างกัน
ครับผม อืม
คุณจะมีเวลา2สัปดาห์เนี่ย
ครับ
ยื่นอุทธรณ์
ครับผม
ถ้าเขาตั้งข้อหาคุณแล้วนะ
ครับ
ตั้งข้อหาคุณปุ๊บเนี่ย โดนแบน2นัดเนี่ย
อืม
คุณยื่นอุทธรณ์
ครับ
ถ้าคุณไม่ยื่นอุทธรณ์คุณรับโทษเลยเนี่ย อันนี้สล็อตก็จะแบน2เกมก็คือ สุดสัปดาห์นี้
ครับ
เล่นกับวูฟ
ครับผม
แล้วสัปดาห์หน้าไปเยือนวิลล่า
อืม
แต่ถ้าคุณยื่นอุทธรณ์เนี่ย มันก็จะต้องยืดออกไป
ครับ
สัปดาห์นี้คุณอาจจะคุมกับวูฟได้แต่ถ้าคุณอุทธรณ์ไม่ผ่านคุณก็จะแบนเยือนวิลล่าแล้วก็ แบนในเกมเยือนแมนซิตี้ด้วย
อืม
ทีเนี้ยเกมใหญ่ไงเยือนแมนซิตี้อีกอย่างหนึ่ง
ครับ ครับผม
ถ้าคุณยื่นอุทธรณ์สมมุตินะ
ครับ
คุณไม่ผ่านแล้วเขาเพิ่มโทษคุณอีก มันก็จะหนักขึ้น
ก็ยาวไปถึงนิวคาสเซิลอีก
คือส่วนใหญ่เนี่ยนักบอลโดนกรณีใบแดงแล้วแบบไม่เห็นด้วยเนี่ย
ครับ อืม
ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยอุทธรณ์กัน
ครับ
เพราะมันรู้ถ้าอุทธรณ์เนี่ย ดึงเวลาไม่พอ จาก3นัดอาจจะเจอ4นัด
อืม
หรืออาจจะนัดเดียวเพิ่มมาอีกนัดนึงอะไรเงี้ย
ครับผม
ส่วนใหญ่เขาจะไม่อุทธรณ์กันเพราะมันไม่ค่อยผ่าน
อืม
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ให้รีบแบนรีบจบ
อืม อ่า
จบเรื่องจบราวไป
ก็จบเรื่องจบราวไปสองนัด
ใช่อันนี้ยังไม่มี confirm ไงผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะยังไงถ้าเขา
ครับผม ใช่เพราะเช็คข่าวล่าสุดมาตอนนี้ก็เหมือนกับทางลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ยื่นไม่ได้อะไรเลย
ก็ต้องปล่อยไปตามนั้นไงเท่าไหร่ก็เท่านั้นคือเรื่องพวกนี้ ไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่าไปต่อล้อต่อเถียงอย่าไปเจาะแจ๊ะอ่ะ
ครับผม
เพราะมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะใช่ไหม
ครับ ใช่ นะครับอ่ะสำหรับทางด้านของ 11 ตัวจริงนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมแต่ขาดแค่เคอร์ติสโจนนั่นแหละครับที่โดนใบแดงไป จากการที่พร้อมกับไอ้ โอคูเล่เอดูคูเล่ครับ
อ่า
ไปจุ๊จุ๊ปากใส่นั่นแหละจุ๊จุ๊ปากแล้วก็เดินเข้าไปสาวซะเลย
อ่า อืม
นะฮะ ว่าพ่อใครไม่ว่าไปว่าพ่อของเคอร์ติสโจนซะงั้น
อ้าว
เออ
อืม
นะครับผมส่วนตัวจริงก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องห่วง มาทางด้านวูฟครับผมวูฟเนี่ยเกมล่าสุดเอาชนะแบล็กเบิร์นมาได้ใน FA ครับ2-0ก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะวิลล่าในลีกมา 2-0 เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนมาด้วยนะครับฟอร์มกำลังมาเลยห่างโซนตกชั้น
อืม
2 แต้ม
อืม
และก็ตอนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บ
อืม
พี่มองว่าลิเวอร์พูลกับวูฟเนี่ย ภาพรวมเกมจะเป็นไงบ้าง
คือถ้านัดนี้เล่นที่โมลินิวส์เนี่ย ผมว่าวูฟเนี่ยมีโอกาสเซอร์ไพรส์นะ
ครับ
แต่พอมาเล่นที่แอนฟิลด์แล้วผมว่ายาก
อืม
ยากมากโดยเฉพาะลิเวอร์พูลเพิ่งสะดุดมา
ครับ
คือ เรามองมุมไหนเนี่ยลิเวอร์พูลดูดีกว่าแต่เขาก็สะดุดให้เห็นอย่างเกมกับเอเวอร์ตันเนี่ย
ครับ ครับ
เขาจะโดนตีเสมอด้วยอะไรก็ตามอ่ะสุดท้ายก็คือสะดุดแต่ผมมองว่าวูฟเนี่ย
อืม
มันจะแตกต่างออกไปเพราะวูฟเนี่ยเป็นทีมที่เกมรับเนี่ยพร้อมจะโดน
ครับ
แล้วบางทีเนี่ยเขาไม่กลัวด้วยนะ
อืม
ถ้าเขาตัดบอลได้เลยเขาเอาเขาแลกเลยเขาจะไปตายดาบนี้แหละ
อืม
คือตัดปุ๊บเปลี่ยนรับเป็นรุกแล้วเขาจะโดนลิเวอร์พูลตลบหลัง
อืม
เพราะพอเขาขึ้นไปแล้วเนี่ย เขาไม่เฉียบคมพอเขาเสียบอลกลางทางเนี่ยเขาจะโดนตรงเนี้ยเพราะมันจะลงมาไม่ทันแล้ว
ครับ ครับผม
ผมว่าลิเวอร์พูลจะชนะเกมนี้
เหมือนกับเกมของวูฟอ่ะมันจะไปเข้าทางกับลิเวอร์พูลด้วยใช่ไหมครับพี่เม้ง
ด้วยคุณภาพด้วย บทต่อเนื่องอ่ะ
อืม
เดินเกมรุกตลอดอ่ะ
ครับ คุณย่าพี่ว่า จะแรงแบบกลายเป็นคุณน้าเหมือนเดิมไหมพี่
คุณย่าเนี่ยดูสนุกสนานดูแบบ ชั่วครู่ชั่วยามน่ะดี
ครับ
เล่นทีมเล็กมีพื้นที่ให้เล่นวูบวาบ
อืม
จินตนาการเยอะอะไรต่างๆ
ครับ
แต่ถ้าเขาย้ายไปทีมใหญ่เมื่อไหร่เนี่ย ผมว่าตรงเนี้ย น่าสนใจว่าเขาจะเอาตัวรอดได้ไหมเพราะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้ว
อืม ครับ
เขาเล่นทีมเล็กเนี่ยเขาเล่นสบายใจอ่ะ
ครับ
ไม่กดดัน ฟุตบอลมาบ้างไม่มาบ้าง
ครับ
ไม่ต้องแบก
อืม
ทีมแพ้เสมอเขาก็ไม่ได้
ครับ
โดนกดดันอะไรมากมายไม่ได้โดนวิพากษ์วิจารณ์
อืม ครับผม
แต่วันไหนชนะมายิงลูก2ลูก3ลูกโอ้โหเป็นเทพไป
ครับ
แต่ถ้าเขาอยู่ทีมใหญ่เนี่ยเอาละ ที่วิ่งมีน้อยตัวประกบชิดขึ้น
ครับ
รูปเกมอึดอัดขึ้น
อืม
เนี่ยคือสิ่งที่เขายังไม่เจอไงเพราะฉะนั้นเขาเล่นกับวูฟเล่นกับทีม
อืม
กลางๆข้างล่างกันเนี่ยเขาเล่นสบายใจ
อืมแต่ปัญหาคือถ้าเกิดมาทีมไง
บทพิสูจน์ไปอยู่ทีมใหญ่เนี่ยสุดท้ายถ้าเขาไม่ได้ไปอยู่ทีมใหญ่เนี่ย
ครับ
แสดงว่าเขาก็ยังไม่ดีพอไง
อ่า ก็แสดงว่าเป็นนักเตะที่จี๊ดจ๊าดได้ในระดับทีมกลางๆกับทีมเล็ก
แต่ถ้าเขาได้ไปอยู่ทีมใหญ่ตรงนั้นเนี่ย
ครับ
จะมีบทพิสูจน์ของเขาแล้วเขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
อืม ว่าจะไปว่าเขาจะได้เป็นคุณทวดหรือว่าจะกลายเป็นคุณน้า <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยแวะนิดหน่อยชอบจริงๆเลย <laughs> นะครับผมอ่ะมากันที่คู่สุดท้ายครับ
<laughs>
คู่นี้ผมบอกเลย ผมให้พื้นที่พี่ค่อนข้างเยอะ ผมอยากให้พี่เลาะแบบเลาะให้เยอะที่สุดเลยนะครับผมศึกไก่ชนผีครับ
อ่า อืม
สเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ manchester united นะครับผมเกมลีกล่าสุดของสเปอร์นะครับผมล่าสุดชนะเบรนท์ฟอร์ดไป1-0 แต่ตกรอบบอลถ้วยเนี่ย2รายการติดต่อกันแล้วนะครับ
อืม
ด้วยการแพ้ลิเวอร์พูลมาคาในคาราบาวคัพต่อด้วยแพ้วิลล่าใน
อ่า
FA คัพ
อืม อืม
นะครับผมตัวเจ็บก็ยังคงเหมือนเดิมครับวุ่นวายกันเรื่องตัวเจ็บเหมือนเดิมครับสำหรับสเปอร์ โดยเฉพาะแนวรับนะครับผมวันนี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าอาจจะใช้เควินดันโซจับคู่กับอาร์ชี่เกเหมือนเดิม
อืม
นะครับส่วนแผงกลาง ก็ยังเป็นเบนทาคูบิสซูมาคูลูเชฟสกี้เหมือนเดิม
อืม อืม
ด้านหน้าเป็นซองฮึนบิน มาติสเตล แล้วก็ บอบบี้มัวใช่ไหมมัวใช่ครับผมใช่อ่ะพี่แบงค์มองสภาพของสเปอร์ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
อ่า ไม่ดีเลยคือสภาพทีมเนี่ยเราคุยเรื่องสเปอร์ทุกสัปดาห์เลยเพราะว่า เล่นบอลถ้วยด้วยทั้งยูโรป้าเอฟเอคัพคาราบาวคัพพรีเมียร์ลีกเนี่ยสี่รายการเนี่ย
อืม ครับ
แม่งเจ็บกันจนไม่เหลือตัวจะเล่นแล้วและไอ้ตัวที่ไม่เจ็บเนี่ยมันก็เล่น
อืม
สัปดาห์ละ2เกมมาตลอด
ครับ
จะเห็นว่าสภาพไม่ได้ล่าสุดเนี่ยที่เล่นกับวิลล่าเนี่ยโอ้โห โงหัวไม่ขึ้นเลยนะโอเคอาจจะมีสวนไปมีได้เสียวได้อะไรแต่ว่าโดยรวมเนี่ย
ครับ
นักเตะมันไม่ไหวแล้ว
อืม
มันกรอบไปแล้วผมว่าสภาพตอนนี้มัน ทั้งร่างกายจิตใจอ่ะ
ครับ
ทั้งฟอร์มการเล่นอีก
อืม
ปัญหาเยอะจริงๆอืม
อืมแต่แผงรุก การได้มาของการมาของบาติสเตลพี่เป็นว่ามันมาเติมมิติเกมรุกอะไรให้กับสเปอร์บ้างครับผม
อืม ก็ยังมองอะไรไม่ได้ชัดมากเพียงแค่เกมเดียวกับวิลล่าถึงแม้เขาจะยิงประตู เหนือชั้นได้อะไรก็ตามเนี่ย ผมว่าโดยรวมก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายคือมาติสเตลเนี่ย ถนัดเล่นด้านข้าง
ครับ
ผมว่าด้วยสไตล์ด้วยอะไรเขาก็ไม่ใช่ตัวแบกทีมนะไม่ใช่ว่าฟุตบอลอยู่กับเขาแล้วโอ้โหได้ลุ้นตลอดแล้วเขามีส่วนร่วมกับเกมตลอดไหมไม่ใช่นะ
อืม อืม
โอเคแหละมันอาจจะเป็นเกมแรก
ครับ
อย่าเพิ่งไปตัดสิน
ครับผม
เขาอาจจะดีก็ได้แต่เท่าที่ผมเห็นนี่เขาเล่นให้บาเยิร์นแล้วก็นัดแรกที่เล่น
อืม
ให้สเปอร์เจอวิลล่า
ครับ
ผมก็ยังมีความรู้สึกว่ายังเฉยๆอยู่
อืม นะครับผมอ่ะ ประมาณนี้สำหรับของสเปอร์นะครับอ่ะมาอีกทีมหนึ่งนะครับผมทีมยอดรักของเราสองคนนะฮะ <laughs> ยอดรักเลยพี่
ไป ไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาก็ ลุมกระทืบตามมา
เอาชอบเลยผมชอบเลย <laughs> ผมชอบเลยอย่างเงี้ยนะครับช่วงนี้ภูมิต้านทานมันค่อนข้างเยอะแล้ว
<laughs> อ่า
นะฮะ manchester united ครับผมก็เข้ารอบ FA ครับด้วยการเอาชนะเลสเตอร์ไป2-1นะครับผมแต่เกมลีกล่าสุดก็คาบ้านไป
อืม
แพ้คริสตัลพาเลซไป0-2นะครับผมส่วนตัวหลักที่เจ็บก็อย่างที่ทราบกันครับว่าเป็นลิซานโดมาร์ติเนสนะครับผมที่เจ็บยาวไปเจ็บ ACL ยาวๆไปเลยนะครับแล้วก็ เมสันเมาท์จอห์นนี่อีแวนส์เหมือนเดิมครับ อย่างที่เรารู้กันอยู่โรงพยาบาลครับ เอาชายเบนเดียก็อยู่โรงพยาบาลครับ
อ้าว
เจอกันเขาได้ที่โรงพยาบาลลูกชอ ตอนนี้เป็นฝึกงานที่โรงพยาบาลอยู่นะครับผม
อืม โอ้โห
คาดการณ์11ตัวจริง อังเดโอนาเป็นผู้รักษาประตูนะครับผมมาใช้เดลิกแฮร์รี่แม็กไวร์แล้วก็เลนี่โยโรนะครับแล้วก็วิงแบ็กสองฝั่งเป็นมัสราอุยกับแพทริกดอกูนะครับส่วนกองกลาง
อืมเฮ้ยแล้วดาโลไปไหนอ่ะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมลืมชื่อนี้ได้ไงอะพี่
เออ
<laughs> เซอร์ไพรส์นะเนี่ย
มันโถ่เอ้ยมัน
เอ้ย
ถ้ามันไม่ป่วยไม่ลาไม่สายเนี่ยมันต้องมี
เออมาตลอดนะเนี่ยเอาจริงๆไม่แบน
ไม่ได้เลยอ่ะแบนไหมแบนไหม ไม่แบนใช่ไหม
ไม่แบนไม่แบนพี่ไม่มีไม่มีไม่มีชื่อเจ็บด้วย
อืม เฮ้ย
อุ้ย
แล้วไม่มีได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้
<laughs> ชื่อนี้มันต้องมาทุกนัด
มันเป็นไปไม่ได้คือมัน คืออโมริมเนี่ยนะจัดตัวแมนยูเนี่ยจะระบบอะไร ฟิตไม่ฟิตปรับตัวได้ไหมถูกใจไม่ถูกใจเนี่ย ผมว่าดาโล่เป็นชื่อแรกที่จะใส่นะไม่ใช่โอนาน่าด้วยซ้ำ สมมติอโมริมบอกเอ้ยอ้าวเดี๋ยวสมมติคุยกับสตาฟอย่างเงี้ยนะ
จริง ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเราจัด11ตัวแรกกันเล่นสัปดาห์นี้
อืม
แม่งเขียนดาโล่ก่อนเลย
<laughs> ดาโล
เออ
<laughs> คนสอง
เขียนก่อนแต่ยังไม่รู้นะเอาไว้ตรงไหน
ครับอืม
เดี๋ยวไล่ไป
ครับผม
อ้าว
โชว์ให้เห็นเลยนะหารูปดาโลสดๆเลยเนี่ย
อืม
<laughs> เนี่ย เออนะ <laughs> แต่แปลกมากเหมือนกันนะพี่แผงกองกลางเป็นคอบี้เมนูนะครับอุกาเต้นะ สามตัวรุกยังคงเหมือนเดิม
หรือว่ามันให้ใช้ ขับรถไปต่างจังหวัดวะให้ลาไป2 วัน 3 วันเงี้ย
เออให้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยป่ะพี่ให้พักขาหรือเปล่าวะ <laughs> อ๋อโล่ถือกระเป๋าช่วยริมครับนี่เขาบอกมาแล้วเออ
เออ <laughs> อืมโอ้ยเป็นผู้ช่วยชั้นดีถ้า
มีซีดมีซีดเขาคนภาษาเดียวกัน เออ
อะไรนะ บ้านเราก็เรียกว่าทส
อ๋อ
เอ่อ
ทสทสคืออะไรพี่ทส
ทสก็ทหารคนสนิท
อ๋อ
อ่า
อ๋อคนสนิทโอเค get อยู่
อืม
get อยู่
คือไม่ได้ว่าไปอยู่บ้านต่างหากนะมาอยู่ที่บ้านเลย
อ๋ออ๋ออ๋อนึกภาพออกแล้วพี่
อืม ใช่ไหม
นึกออกแล้วนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
อืมเผลอๆเนี่ยให้นอนข้างเตียงด้วยอืม
อืมมีอะไรเรียกใช้งานง่าย
จ้ะอืม
<laughs> นะฮะบอกเลยพี่เม้งขึ้นกับผมคุณได้เห็นรอยยิ้มพี่เม้งแน่ๆนะฮะ
<laughs>
ทาง สามตัวรุกนะครับผมก็จะมีอามัดดิอาโร่บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับผมแล้วก็ราสมุสฮอยลุน
อืม
นะครับผมแต่ทีนี้ผมขออนุญาตเมื่อกี้คุยเรื่องดาโร่อยู่พอดีมันมีสัมภาษณ์มา
อืม
ดาโร่ไปเลียแผลบแผลบแผลบใส่อโมริมด้วยพี่
อ่า
เขาบอกว่ายุคพี่เจ๋งอ่ะยังไงอ่ะ ก็ได้แชมป์อยู่ในยุคนี้ผม confirm
อืม อืม อืม
พี่เม้งคิดยังไงครับผม
ผมเห็นแล้วบทสัมภาษณ์เนี้ย
อืม
คือผมยังบอกเลยว่า มึงอยู่นิ่งๆอ่ะดีอยู่แล้ว อย่าไปพูดเยอะ ถูกว่า
ใช่พี่
คือ ตอนนี้นะมึงเป็น11ตัวแรกโดยอัตโนมัติไปแล้ว
ครับ
ไม่ต้องเฉลี่ย ยังได้เลย
ใช่ครับ
มึงไปพูดแบบนี้ยิ่งทำให้แฟนบอลเขาหมั่นไส้เพิ่มใช่ไหม
อืมครับ
มึงเล่นให้ดีก่อนเถอะแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุย
อืม
คุยเมื่อไหร่ก็ได้มึงคุยไปเนี่ยผลงานในสนามไม่ดีทั้งทีมแล้วก็ตัวมันเนี่ย
ใช่ ครับ
ไม่มีประโยชน์
อืม
พวกเนี้ย
มันมีอีกประเด็นหนึ่งพี่ที่ดาโลไปตอบคำถามแฟนคลับด้วย
เออ
พี่เห็นใช่ไหมอันนั้นอะที่แฟนคลับถามว่าทำไมฟอร์มคุณไม่ดีเลย
เออ เออ
ดาโลบอกว่าคุณจะมาพาดพิงอย่างนี้กับผมไม่ได้
เออ
ผมอะมีใจ passion ผมอะเต็มร้อย
อืม
คุณจะมาบอกว่าผมเล่นไม่ดีไม่ได้ผมอะใส่ทุกอย่างให้ manchester united
อืม ถ้าเป็นเราอยู่ใกล้ๆบอกว่ามึงขยันทุ่มเทอย่างเดียวไม่พอหรอกใช่ไหม
ใช่ครับแต่
จริงๆดาโลมันต้องเสริมนะว่า อะไรนะผมขยันทุ่มเทแล้วผมเต็มร้อยแล้วอ่ะ
ใช่
คุณรู้ไหมโอลงโอเลี้ยงเนี่ยผมก็ซื้อ
<laughs> วิ่งไปซื้อโอเลี้ยง
เออเออ
<laughs>
ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ด้วยอะไรด้วย
ไปจ่ายให้พี่ริมทั้งหมดเลย
<laughs> ล้อเล่นนะอย่าไปซีเรียส
อืมนะอันนี้เอาฮานะอันนี้เอาฮากันใครเครียดใครเครียดคุยเรื่องแมนยูมันมีแต่เรื่องเครียดเดี๋ยวนี้เราเปลี่ยน way กันแล้วเราเปลี่ยน way มาคุยเรื่องฮากันหมดแล้วนะครับผมอ่ะมันมีเรื่องน่าคิดเรื่องหนึ่งพี่ที่เมื่อกี้กะทินั่งดูในตารางคะแนนมา แมตช์เนี้ยถ้าชนะ อันดับเราขึ้นไปอันดับ11มีสิทธิ์ขึ้นไปอันดับที่11
รู้ไหมว่ามีคนคิดแบบนี้มาตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้ว
ครับผม
แม่งก็13 14พอ13 12ปุ๊บกลับมา14
อ่า
13 12กลับมา14อีกครั้ง
ครับ
นี่แม่ง14พี่ว่าในประมาณ8ครั้งนะมันไม่ใช่อีกครั้งนะ
พี่แต่ถ้าเกิดเกมนี้
นี่เอางี้ดีกว่าว่าจบซีซั่นเนี้ย
ครับ
แมนยูได้ที่13หรือ14ดีกว่า
อ่า พี่เบงว่าได้เท่าไหร่
14
โอ้โห พี่เบงผมนั่งคิดนะถ้าเกมนี้แพ้นะพี่แล้วถ้าเอเวอร์ตันชนะเวสต์แฮมชนะ เราตกไปอยู่16พี่
ตอนนี้เอเวอร์ตันกับแมนยูห่างเท่าไหร่
เอเวอร์ตันกับแมนยูตอนนี้ห่างกัน2แต้มครับ
คิดดูแล้วกันว่า ต้นซีซั่นเนี่ยเตะไปสักพักหนึ่งอ่ะ
ครับ
เอเวอร์ตันนี่ กระเสือกกระสนจะตกชั้นไม่ตกชั้นแหละ
ครับผม
เล่นไปเล่นมาเขาห่าง2แต้มอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
แปลกๆนะ
ไม่ต้องไปมองหรอกว่าเทนฮากอโมริมดีไม่ดีนักบอลเก่งไม่เก่งขี้เกียจไม่ขี้เกียจดูแค่ตารางเนี่ย
<laughs> อืม ครับ
ก็รู้แล้วว่าสโมสรแม่งบริหารจัดการยังไงอ่ะ
อืม
เล่นให้เขาไล่มาทันได้อ่ะ
อืม
นะ
ก็สุดเหมือนกันนะพี่
ทิ้งไว้เป็นปริศนาธรรม
<laughs> ฝากไว้ให้คิด <laughs> นะครับอ่ะ
เวรกรรม
เออแต่พูดถึงทีมเราเดี๋ยวเราคุยกันนะพี่มีแต่เรื่องเครียดใช่ไหม
อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส
เออทำเป็นเรื่องสนุกซะก็จบไป นะครับอ่ะมองเกมนี้ยังไงบ้างครับผมคู่นี้
คือสเปอร์เนี่ยไม่ดีจริง
ครับ
ตอนหลังเนี่ยเตะกับใครส่วนใหญ่เนี่ย ผมจะมองว่าเขาไม่ค่อยชนะ
อืม
มีเกมหนึ่งที่เขาชนะเบรนท์ฟอร์ดเฉยเลยอะ
อืม
เบรนท์ฟอร์ดมันก็ไม่ได้เล่นแย่มากมันเสียประตูง่าย
ครับ อืม
โดนไป2ลูก เกมเนี้ยถึงแม้สเปอร์จะไม่ดีนะ
ครับ
แต่ผมมองว่าแมนยูเนี่ยเรามองให้ลึกเนี่ยเกมลุกเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะ
อืม
ตัวลุกน้อยแล้วก็เกมเข้าทำก็ไม่หลากหลาย
ครับ
เล่นแต่ละนัดเนี่ยลุ้นแล้วลุ้นอีกกว่าจะได้ยิง อย่าว่าแต่ยิงเลยนะ เอาบอลเข้าไปกรอบเขตโทษเนี่ย
อืม
สถิติแม่งมีทุกเกมเลยนะฮอยลุนสัมผัสบอลในเขตโทษกี่ครั้งแมนยูเข้าไปในเขตโทษกี่ครั้งอะไรต่างๆเนี่ยเราเห็นทุกวีคทุกสัปดาห์แม่งก็เป็นอย่างนี้
ครับ อืม
ผมว่าไม่ชนะผมว่าคู่นี้สเปอร์ไม่ดีไม่ดีเนี่ยระวังนะ
โดนสวนมา
ระวังเลย
ก็โดนนะ
เพราะว่าเขาก็ไม่มีอะไรจะเสียเหมือนกันนะแล้วถามว่าเขากลัวไหมเขาไม่กลัวนะ
อืม ครับ
เพราะเขาเคยชนะมาแล้วในคาราบาวครับอ่ะเขาไม่กลัวหรอกถ้าสเปอร์เดือดเดือดขึ้นมาแมนยูก็กระเด้งได้เหมือนกันเพราะผมไม่เคยเห็นแมนยูเดือดเลย
ใช่ ก็ <laughs> ก็จริงผมดูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันพี่ไม่ค่อยเห็นเลย
ก็คุณจะกินมาม่าหรือกินกาแฟเนี่ยคุณไม่ต้องรอเลยเพราะแมนยูไม่มีทางเดือดอ่ะ
อืม <laughs> รอไปเถอะรอไม่รู้ไม่น่าจะเดือดด้วย
ก็ กินมาม่าแห้งกินกาแฟแห้งยังดีกว่า
เออมาม่าเย็น <laughs> นะฮะอ่ะผมว่าผลออกมาตอนไหนพี่แบบน่าจะมีแววแพ้แหละ
ผมว่าเสมอเต็มที่เสมอ
อืม อืม
แพ้ได้นะทำไปเล่นไป
เดี๋ยวเขามาบอกนะพี่ทำไมเชียร์แมนยูแล้วมันไม่ให้แมนยูชนะ
เอามัน ความจริงอะนะ
เออ
อยู่ในโลกของความเป็นจริงแต่ไม่แน่นะมันมีติ่งหนึ่งเว้ย
อ่ะ
เพราะมันซุ่มเลยเนี่ย10 วันเนี้ย
ครับ
ไม่มีข่าวเลยยกเว้นไอโล่ออกมาให้สัมภาษณ์เสลอเสลอเนี่ย
เงียบ <laughs> จริง
ที่เหลือแม่งเงียบกริบไม่มีอะไรเลยมีภาพซ้อมอยู่วันสองวัน
ใช่
แม่งทำอะไรกันวะ
เว้ยอาจจะ
มันซ้อมเข้มหรือว่ามันไป พูลวิลล่ากัน
<laughs> พักผ่อนเหรอพี่
ไม่ใช่เพราะมันไม่มีข่าวเลยอะ
<laughs> พักผ่อน เออ
และไอโล่อาจจะไม่ได้ไปไงไอ้มึงเลยมันออกมาสัมภาษณ์ไง
โอ้มันเลยนี่ เออมาโชว์หน้าโชว์ตา
ที่เหลือเขาไป เที่ยวกันหมดแล้ว
อืม เออแต่ได้คิดนะเพราะไอ้โล่มันออกมาคนเดียวนะพี่แล้วก็โดนเสลยคนเดียว
<laughs> อะไรของมันก็ไม่รู้
เออกลายเป็นว่าแบบไอ้นี่เลยอ่ะโดนประชาทัณฑ์กันทั้งหมดเลยอ่ะ
แม่ง
นะครับผม
ดาโล่นี่แม่ง หายใจนี่แฟนบอลยังรู้สึกว่ามึงผิดปกติอะไรอีกนะแค่หายใจนะทำอะไรก็ไม่ดีอ่ะ
อืม อืมทีนี้มันมีคำถามหนึ่งพี่ ทีมงานฝากมาเขาถามว่าเขาอยากฝากถามพี่เม้งว่าเทียบกันระหว่างสเปอร์กับแมนยูตอนเนี้ย ใครหนักกว่ากันพี่
คือมันหนักคนละแบบอ่ะอย่างสเปอร์เนี่ยมันหนักเพราะว่า ผู้เล่นแกนหลักแม่งเจ็บคู่เซนเตอร์แบ็กผู้รักษาประตูมือหนึ่ง
ครับ
คู่เซนเตอร์แบ็กตัวจริงใช่ไหมแบ็กซ้าย
ครับ
ศูนย์หน้าตัวจริงเจมส์แมดดิสันก็ไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่
อืม
แม่งเจ็บตัวหลักเสาหลักเนี่ย เกินครึ่งทีมแล้วอ่ะ
ครับ
นี่ยังมีตำแหน่งไอ้บิซูม่าไอ้ปาฟซาเข้าๆออกๆอีก ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ซนฮึงมินก็ไม่ได้ฟิตเปรี้ยเหมือน 3-4 ปีก่อน
ครับ อืม
ปี2 ปีเนี่ยตกลงไปเยอะสภาพร่างกายเนี่ยคือปัญหา
ครับ อืม
แล้วตัวผู้เล่นมันมีให้เล่นให้เลือกน้อย
ครับ
ขนาดทีมก็น้อย
อืม
มันทำให้แอนเนี่ยแม่งแก้ปัญหายากแล้วก็ด้วยระบบรูปแบบการเล่นของเขาที่ เขาชอบเปิดเกมรุกพอมาตั้งรับเขาก็ไม่ใช่ เป็นประเภทแท็กติกเกมรับเหนียวแน่นด้วย
ครับ
เนี่ยคือปัญหาสเปอร์ส่วนแมนยูเนี่ยก็เหมือนที่เห็น
ครับ
ประมาณนี้แหละแมนยูอ่ะ
คอนเทนต์ดี <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรเยอะก็คอนเทนต์ดีเหมือนกัน นะฮะอ่ะก็จบกันไปนะครับผมสำหรับพรีวิวพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้นะครับ